สวัสดีค่ะน้องฟ้านะคะพอดีว่ามาทำงานแทนกาฟิลอะค่ะ
อ๋อจ้าพี่ชื่อพี่เพลงนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่เพลงพี่เพลงว่างอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อคุยได้ค่ะคุยได้มีอะไรเอ่ย
พอดีน้องนะคะเป็นตัวแทนขายอาหารเสริมค่ะซึ่งใช้ดีมากเลยนะคะพี่เพลงคืออยากจะชวนพี่เพลงเนี่ยมาเป็นตัวแทนกับเราค่ะแล้วก็ถ้าพี่เพลงเนี่ยหาสมาชิกเพิ่มได้อีกนะคะก็พี่เพลงเนี่ยก็จะได้ลุ้นรับไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้ พบปะดาราด้วยนะคะพี่เพลง
อืมน้องฟ้ามีแต่โปรโมชั่นประโยชน์ดีๆทั้งนั้นเลยนะแต่พี่ว่า
ใช่ไหมคะ
มันคุ้นๆน่ะมันคล้ายๆพวกแชร์ลูกโซ่เลยอะน้องฟ้า
แล้ว แชร์ลูกโซ่คืออะไรเหรอคะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าระหว่างธุรกิจขายตรงที่ถูกกฎหมายกับแชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงค่ะธุรกิจขายตรงนะคะคือการเน้นขายสินค้าค่ะบริษัทเนี่ยจดทะเบียนอย่างถูกต้องขายสินค้าที่มีคุณภาพมีระบบคืนสินค้าและมีการทำสัญญาที่ชัดเจนค่ะส่วนแชร์ลูกโซ่นะคะคือการเน้นชักชวนสมาชิกค่ะและบริษัทเนี่ยไม่มีการจดทะเบียนค่ะมีการเก็บค่าสมัครและในสัญญานะคะก็ระบุว่าเราเนี่ยจะได้ผลตอบแทนที่สูงแล้วก็รวดเร็วค่ะ 8 ข้อสังเกตนะคะของขบวนการแชร์ลูกโซ่ที่เราต้องระวังค่ะ 1 ค่ะคนชักชวนมักเป็นคนใกล้ชิดค่ะ 2 นะคะแอบอ้างคนที่มีชื่อเสียงค่ะมาเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ 3 นะคะเขามักจะอวดอ้างผลประโยชน์ค่ะว่าเราเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่มหาศาลค่ะ 4 นะคะคือใช้โฆษณาชวนเชื่อให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ 5 ค่ะมีการแสดงให้เราเห็นว่ามีการลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมหาศาลในระยะเวลาที่สั้นและก็รวดเร็วค่ะ 6 นะคะแสดงให้เห็นโปรไฟล์ที่สวยหรูดูดีดูแพงทำให้เราเนี่ยอยากจะเป็นแบบเขาบ้าง 7 ค่ะมีการจัดฉากว่ามีการสัมมนาอย่างยิ่งใหญ่ค่ะและ 8 นะคะคือการใช้ถ้อยคำที่หว่านล้อมค่ะทำให้เรารู้สึกรีบตัดสินใจค่ะหากคุณนะคะพบเบาะแสของขบวนการแชร์ลูกโซ่ค่ะสามารถแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศนะคะหรือสามารถโทรมาที่สายด่วน DSI 1202 ค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าอย่าหลงเชื่อง่ายไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบตรวจสอบให้ดีก่อนร่วมลงทุนด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ 1111 กด 77